สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูชุดลดค่าไฟนะครับผม
ดีตั้งแต่ตัวมงเช็ดเลยด้วยซ้ำนะ
ชุด Grid Tie Inverter นะครับผมตัวนี้
ครับที่ไม่มีใคร
ออกซ้ายวอลเกอร์ปีเตอร์ส
เป็นตัวลดค่าไฟนะครับผม
ลุยมาลุยหาช่องไหลมาที่ทีโอวอลคอตให้ที่ทีโอวอลคอตเอา
ก็จะ ได้ประมาณ สิบสี่บาทต่อวันนะครับผม
อ่ายังไปเสมอไม่ได้ครับโอ้โห
ก็ แผงใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองแผงอยู่บนหลังคา
ให้แล้วนี่ครับ
เฉลี่ยก็ตกแผงแผงละประมาณเจ็ดบาทต่อวันนะครับผม
หนักแรงมากนะครับ เข้ากรอบนี่ไม่รู้ว่าไม่ดี
ก็ลดค่าไฟที่บ้าน
แบนเนอร์ลุยแล้วซัด
แล้วก็มีพัดลมดี ซี สองตัวนะครับ
หลุดออกมาลอฟตัสชีโอ้โห
ก็สิบสี่บาทต่อเดือนก็
โอ้โหนำยังแค่หนึ่งศูนย์อยู่ครับ
เอ่อ สิบสี่คูณสามสิบ หนึ่งเดือนได้ อาจจะถาม Google นะครับผม
เขาก่อนหน้านี้นะครับ
โอเค Google
ยิงคราวนี้
สิบสี่คูณสามสิบได้เท่าไหร่
ลอฟตัสชีกว่า กระสุนเลยเหมือนกันนะครับเข้าเป้า
คำตอบคือสี่ร้อยยี่สิบ
อ่าครับผม ก็เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ
แบนเนอร์ ไหลต่อ
สี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
ดูสิ เลือกใช้มือเหรอภาษาลายได้ดีหาช่องหาช่องเจอแล้วซัดที่คนเสาแรกว่าแต่ว่าทที่ไม่หลงหรอก
ตอนนี้ก็ เป็น grid tie แล้วก็ผมก็ใส่ตัว
ครับโอ้โห
ปาดในแล้วยิงเสาแรกทีเดียว
นี้ไปด้วยนะครับ
ไม่เร็วเลยครับตรงนี้
เป็นตัว
น้อง
มิเตอร์วัดนะครับว่า
ได้แล้วแต่ไม่ใช่
หนึ่งวันเนี่ยผลิตได้กี่หน่วยต่อวัน
เลี้ยงโก้คืนมาหารับลุยได้แล้วเปิดไปมาเสาแรกโอ้โหวอลคอนวอลคอตตรงนี้โอ้โหตีเสมอไม่ได้ครับ
ครับผม ก็อันนี้ก็ run มาประมาณสองชั่วโมงครับผม ก็จะได้ประมาณ
เหลือตรงนี้ทำได้สวยนะครับวอลเกอร์ปีเตอร์ครับ
ยังไม่ถึงหน่วยครับผม แต่ก็วันนี้น่าจะได้ประมาณสองหน่วย
รู้เข้ามาตรงพื้นที่อันตรายได้เลย
สามหน่วยประมาณนี้ครับผม
ดีได้อ้าวโหพี่ที่หรือว่าลุยลุยขวามีเบี่ยงขวาหักคอให้กับทางลูกากู
แล้วก็เป็น จอบอก โวลต์บอกอะไรนะครับผม เป็นจอของ Surer เขา
โอ้โห โอ้ถ้าไม่ล้ำหน้าก็สองศูนย์แล้วครับโอ้โห
ส่วนด้านข้างผมใส่เป็นเนี่ยนะครับเป็นพัดลมระบายอากาศของตัวอินเวอร์เตอร์
อุตส่าห์จะปลดล็อก ที่ฝืดติดติดกันมาหน่อย
grid tie
นิดเดียวแต่ก็น่าจะรับ
ให้แบบ อ่าพัดลมอากาศ flow ออกมาเลยนะครับผม
ยังเก็บได้
เวลาปิดตู้
สายก้อยมาหาต่อโตแวนเนอร์โคครับโอ้โหสองศูนย์
อ่าก็จะเป็น เนี่ยครับผมก็จะมีพัดลมออกมาทางนี้ตลอดเวลา
สองศูนย์ถ้าไม่มีธงโอ้โห
ด้านข้างก็ใส่ปลั๊กไฟ ส่วนตัวนี้เป็น ตัว charger นะครับผม MPPT ชาร์จลงแบตระบบ
คือฝั่งนั้นไม่ใครมาเลยนะครับถอย
ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ
ชั่งน้ำหนัก
ตัวนี้นะครับ แบตสองลูกก็มาชาร์จตัวนี้ มีสามแผงบนหลังคา
มือกับขา
แล้วก็ตัวลดแรงดันนะครับ
จะมีจิ้มไหมตรงนั้นแหละครับว่า
ยี่สิบสี่ออก สิบสอง
มองดูของทางเอเวอร์ตัน
ก็ใช้กับพวกทีวีแล้วก็
มือทีมแจ้งมาจะมีการจิ้มหรือไม่
เนี่ยครับเป็นกล่องดาวเทียม สิบสอง
อืม
โวลต์
ไม่ให้
แล้วก็พัดลมผมเน้นไปสิบสองโวลต์นะครับ
จิ้มครับ ครับไปจิ้มแย่งจากด้านหลังของทางวอเตอร์ปีเตอร์
อยู่ที่บ้านก็มีสามตัวนะครับผมพัดลม
พลิกไขว้ไปแต่ก็
ก็จะมีกล้องวงจรปิด
ช่วงนี้มันกักกันนะครับ
ที่เป็น สิบสอง โวลต์แล้วก็หลอดไฟหน้าบ้านนะครับ
ต่อไปก็ครึ่งแรกครับเชลซีแม้จะนำอยู่แต่ดูยัง
ก็เน้น สิบสองโวลต์นะครับ
อึดอัดอยู่เหมือนกันนะครับ
เดโก้
อันนี้ก็ประมาณบ่าย
ให้เซลตอนพลิกได้อาพลิกแล้วลูกูรออยู่แทงมาที่
ก็มิเตอร์ก็หมุนไปเรื่อยๆครับผม
ทีโมแวเนอร์ครับ
ก็ช่วยแชร์ค่าไฟบ้านครับผมลด
โอ้ตกมาได้แล้วครับ
ได้ประมาณสี่ห้าร้อยต่อเดือนครับผมประมาณนี้
ขโมยโทษแล้วโยกตรงนี้โอ้โห ชิเวล เป็นชิเวลโอ้โห
อ่า
ลงตัวจริงนัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ชิเวล
ทีวีก็สามารถสั่งผ่านในตัวนี้ได้นะครับผม
สกัดโอ้โห
ตัว Google ได้นะครับว่าให้เปิดให้ปิดทีวีได้เดี๋ยว
มาขวาลองคนละทางตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง
จะลองสั่งนะครับผม โอเค Google
เบนดี้ขยับไปขยับมา
ปิดทีวี
จะกดดันแบบ
รับทราบกำลังติดปลั๊กทีว
อ่านี่นะครับผม
ี
เป็นสามารถสั่งด้วยเสียงได้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดทีวีนะครับ อ่าโอเค Google เปิดทีวี
ได้เลยกำลังเปิดปลั๊กทีวี
อ่านี่นะครับ ก็สามารถสั่งด้วยเสียงได้ครับตัวนี้สั่งหลอดไฟหรือว่า เราจะไปสั่ง อุปกรณ์ได้เยอะอยู่ครับผม แล้วก็ถามอ่าเดี๋ยวผมลองถามดูนะครับ โอเค Google โซล่าเซลล์คืออะไร
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย เซลล์สุริยะหรือเซลล์โฟโตวอลเทอิกเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงหรือโฟตอนเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรงโดยปรากฏการณ์โฟโตโว
อ่าโอเค Google พอพอพออ่าบอกได้นะครับ หรือว่า อยากจะฟังเพลงในตัวเขาก็ได้ครับผม โอเค Google เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
กำลังเปิดเพลงในยูทูบมิวสิค
นี่นะครับผมก็ให้เปิดเพลงได้ ก็ออกแบบระบบประมาณนี้นะครับ ก็ดูพฤติกรรมของตัวกิจทายครับผม วันนี้นะครับก็มีเบรกเกอร์ตัวกันฟ้าผ่าให้ไปนะครับ ก็สนใจก็สอบถามกันได้ครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ